พี่น้องจ้า ซุปมะเขือกินข้าวเหนียวไหม พริกก็บ่ได้คั่วดอกต้มเอา พริกแดง แต่ละพริก มีทั้งสีเขียวสีแดง จริงๆเพิ่นคั่วเลยว่าจะบ่คั่วต้มมาเลย <laughs> พวกขอตา อาหารบ้านๆเฮา ซุปมะเขือ โอ้ที่เผ็ดนะพริกก็ได้ แต่ละมื้อละวันพี่น้องเอ้ยไม่เห็นหรอกข้าวกับน้ำมันก็ฮ้อนด้วยนะก็ได้ มะเขือถุงละสิบบาทเอ้ยใช่ไหมเออสิบบาทมะเขือบ้านๆมะเขือยายเพิ่นเก็บมาจากสวนเพิ่น ลูกเล็กลูกอ่อนดีเลยล่ะพี่น้องอ่อนดีดีเลย เขือน้อย นี่ลูกลูกยังไง โอ้ที่แก่แท้บ่นี่ใหญ่แท้ เอาไปกินด้วยเอากินกับ กับแก้ม หลานข่อยก็มักกินไอ้ซุปมะเขือ ซุปปลาหมึกดู แล้วก็จะเอาไปกินด้วย โอ้ยอันนี้คือบ่ออกเนาะ เอาพริกบ่ออก อาหารอีสานพี่น้องอาหารอีสาน <laughs> ซุปมะเขือ โอ้เผ็ดเลยเนาะพริกไหลนะ เป็นแต่เผ็ดที่เนาะพี่น้องเอ้ย พริกไหลที่เนาะ แดงจึ้งครึ่งอยู่เดี๋ยวจะน้ำลายพวกพริก กินไม่ได้ร้านร้านกันเลย พริกหลายพด ใส่จักหน่อยนึงพริกหลายพด สิเผ็ด สิกินไม่ได้ร้านกันเลย หาหน่อย เป็นเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ซุปมะเขือ แซ่บอาหารกินมาจ้ะ หน่อยเนาะ ไม่ซ้ำนี่แหละอาหารบ้านเฮาก็ได้ ซุปมะเขือคนจ้า